มีคนดังจำนวนหนึ่งที่เป็นดาราก่อนแล้วค่อยมาร้องเพลงจนประสบความสำเร็จบ้างไม่เข้าเป้าบ้างและก็มีคนดังหลายคนที่เริ่มต้นจากการเป็นนักร้องแล้วขยับขยายไปสู่การเป็นดารามีดาวดังท่านหนึ่งที่คนเกิดช้าหน่อยอาจไม่เคยทราบว่าท่านเคยเป็นนักร้องมาก่อนจะเป็นดาราเพราะพอเกิดมาปุ๊บก็ทันตรงจุดที่ได้เห็นหน้าเห็นตาท่านในจอโทรทัศน์และจอภาพยนตร์แล้วและไม่ค่อยได้เห็นภาพท่านในบทบาทนักร้องเท่าไหร่แอดมินคือหนึ่งในคนจำนวนนี้เมื่อพบข้อมูลว่าดาราดังคนนี้คือปทุมวดีโสภาพรรณเคยเป็นนักร้องมาก่อนจะเป็นดาราจึงรู้สึกเหนือคาดเป็นความรู้ใหม่จึงขอนำมาเล่าต่อเผื่อท่านผู้ชมผู้ฟังหลายๆท่านจะได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยอีกทางหนึ่งก็เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ทางด้านเพลงมิให้ตกหล่นสูญหายไปตามกาลเวลาอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติปทุมวดีโสภาพรรณไว้ดังนี้ปทุมวดีโสภาพรรณมีชื่อจริงว่าปทุมวดีพุ่มสว่างเกิดเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดที่หนองจอกมีนบุรีกรุงเทพมหานครหลังจบการศึกษาภาคบังคับพอชีวิตเริ่มเข้าสู่วัยสาวเธอก็ผันชีวิตเข้าสู่วงการบันเทิงเริ่มจากไปอยู่กับวงดนตรีลูกทุ่งของพรพิรมได้ร้องเพลงบันทึกเสียงไว้เท่าที่ค้นเจอมีอยู่สองเพลงคือเพลงลูกทุ่งเริงรักซึ่งร้องคู่กับมีศักดิ์นาครัตน์
ไปเถอะนะพวกเราไถนาเร็วเข้าเร็วสิ ฝนฟ้าไม่มีรอท่ายารีรออยู่ ตอนจะคุยออกไป ผูกไถเตรียมคู่ไถนากันแต่เช้าตรู่สำราญกันอยู่กลางนาเอ้าเฮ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  เฮ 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 เฮเฮ
ข้าวอยู่ในนาคู่กับปลาที่อยู่ในหนอง
เหมือนพี่กับน้องต่างไม้ปองรวมห้องกันไง
อย่าโต ทีนะเดี๋ยวจะปาฝนมาแล้งไป
อย่าแรงหัวใจที่ช้ำชุกไปด้วยรักเลยนะเอ้าเฮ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 
เพลงนี้แต่งโดยบุญส่งหักฤทธิ์ศึกเพลงที่สองมีชื่อว่าเมื่อไหร่กันแต่งคำร้องทำนองโดยครูสุรพลโทนวนิก
เมื่อไรกันฉันจะมีคนรักซื่อๆที่เขายึดถือเป็นคู่คนสุดท้าย เมื่อไร กันฉันจะมีคนรักเลิศเลิศที่เขา ประเสริฐดังจิตคิดมาดหมายเมื่อไรเจอกันฉันจะรักเขาไม่ยอมนายรักจนชีพวายไม่คลายความรักเอ่ ย
ตอนร้องบันทึกเสียงเธอเปลี่ยนนามสกุลจากพุ่มสว่างมาเป็นโสภาพันธ์โดยนักร้องรุ่นพี่ดารารัตน์เกียรติเกิดสุขเป็นผู้ตั้งนามสกุลให้หลังจากนั้นเธอก็หันไปเป็นนักร้องประจำไนท์คลับโดยร้องประจำอยู่ที่โดเรมีไนท์คลับในปี สองพันห้าร้อยแปด เทิงสติเฟื่องเจ้าพ่อทีวีช่องสี่บางขุนพรหมคนหนึ่งได้ชักนำเธอเข้าสู่วงการทีวีจนเธอได้กลายเป็นดาราทีวีและได้รู้จักสนิทสนมกับนักร้องนักแสดงนักพากย์ประจำทีวีช่องสี่บางขุนพรหมคนหนึ่งถึงขั้นได้เป็นคู่รักและแต่งงานกันดารานักร้องนักพากย์อันดับต้นๆคนนั้นก็คือรองเขามูลคดีหลังจากมีบุตรสาวกับรองเขามูลคดีซึ่งก็คือยุ้ยปัทมวรรณเขามูลคดีเธอก็เลิกร้องเพลงไนท์คลับและหันมาเล่นละครทีวีอย่างเดียวปทุมวดีโสภาพันธ์แสดงละครทีวีไว้มากมายหลายสิบเรื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องฝ้ายแกมแพรจากนั้นก็แสดงต่อมาอีกหลายสิบเรื่องหลังจากเลิกแสดงละครทีวีและภาพยนตร์เธอก็หันมาเป็นผู้จัดละครทีวีเพียงอย่างเดียวโดยผลิตละครให้กับทีวีช่องห้าและช่องเจ็ดเป็นหลักส่วนรองเขามูลคดีก็ทำหน้าที่เป็นนักพากย์คู่ขนานกันไปปทุมวดีโสภาพันธ์ยึดอาชีพเป็นผู้จัดละครทีวีจนกระทั่งเธอล้มป่วยจึงเลิกราไปในที่สุดปทุมวดีป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เธอพยายามรักษาเรื่อยมาจนอาการทำท่าว่าจะดีขึ้นแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีโรคเข้ามาแทรกซ้อนคือโรค เอ แอล เอส กล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดร้ายแรงทำให้น้ำหนักตัวเริ่มลดลงจนเหลือแค่ สามสิบหก กิโลกรัมและกลายเป็นคนป่วยติดเตียงโดยได้รับการเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิดจากพ่อรองเขามูลคดีและยุ้ยปฐมวรรณผู้เป็นบุตรสาวอย่างไรก็ตามโรคภัยที่รุมเร้าทำให้เธอลืมเลือนความทรงจำแม้คุณพ่อรองและปฐมวรรณเขามูลคดีผู้เป็นบุตรสาวพยายามยื้อชีวิตของแม่ทุมให้อยู่กับครอบครัวให้ยาวนานที่สุดแต่หลังเข้ารับการรักษาตัวจากอาการป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษและโรค เอ แอล เอส ที่โรงพยาบาลมานานเจ็ดปีกว่าท้ายที่สุดแม่ปทุมวดีโสภาพันธ์ก็จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองยี่สิบห้านาทีจากไปในวัย เจ็ดสิบสอง ปีท่ามกลางความเสียใจอาลัยอาวรณ์ของผู้เป็นสามีลูกญาติพี่น้องและคนในวงการบันเทิงตลอดจนแฟนๆเจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนศาลาสองกำหนดสวดพระอภิธรรมศพตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบสอง กันยายนและมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานี่คืออีกหนึ่งรอยเท้าแห่งชีวิตบนเส้นทางเสียงเพลงและการแสดงของเมืองไทยปทุมวดีโสภาพันธ์
ข้าวอยู่ในนาคู่กับปลาที่อยู่ในหนอง
เหมือนพี่กับน้องต่างไม้ปองรวมห้องกันไง
อย่าโตทีนะเดี๋ยวจะฟ้าฝนมาแล้วไป
อย่าแรงหัวใจที่ช้ำชุกไปด้วยรักเลยนะเอ้า
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงขอบคุณมากครับ